มาเก็บห้าร่อนพี่น้อง ผลไม้ป่า ปีละเทื่อเด้อจังกินได้นี่ ในปีละครั้ง อันนี้มันแก่แล้วพี่น้อง แดดเผามันแห้ง บ่มีเวลามาเก็บมันห่อนก็ห่อน นี่กำลังหวานเลยพี่น้อง สวยงาม กินเลย เก็บกินเลยพี่น้อง แซ่บ ดกแห้ง แก่ติมบ่ล่ะ เก็บใส่ปาก ทุกปีสิเฮ็ด เก็บไปเฮ็ดพายพี่น้อง สดสดจากต้น ธรรมชาติพี่น้อง บ่มีสารเคมี เนื้อเน่าก็มี แซ่บ ถ้าเก็บทันเพิ่นสิงามเพิ่นสิแดงงามพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นซ้ำละ เพิ่นอิหยังง่อมละ แต่ก็แซ่บอยู่ หวาน เพิ่งขึ้นจากสวนพี่น้อง เก็บผักให้เพิ่น โมสิจัดวันเกิด สวยงามแบบธรรมชาติ เม็ดมันอะ ยำแตกกรอบๆพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไปเอากระปุก ตะกร้ามาเก็บใส่ ไว้แต่เฮ็ดพายมื้อแลงอื้อมื้ออื่น มื้อแลงบ่อยู่เรือน เอ๊ะน้ำปัก นี่สดๆแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ ถ้าเก็บทันมันสิสดจั่งซี้ เด็กน้อยสเวนชอบกิน มากับแม่เพิ่นมาเห็นแล้วก็มาเก็บพี่น้องโอ๊ยน้ำตำข่อย น้ำตำขา ดก อันนี้บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดเด้พี่น้อง สมบูรณ์ยังคักเงือบใหญ่ โลดหมด มันโลนหมดพี่น้อง บ้านอยู่ตีนเขาพี่น้องเอ้ย ทิวทัศน์สวยงาม มีผลไม้ป่าให้เก็บทุกอย่าง นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องแดงๆนี่แม่นหมด เบิ่งจั่งซี้สิบ่ค่อยเห็นดอกต้องเปิดขึ้น จั่งสิเห็น เน่าหมดละ นี่ เห็นไหม ดก มันซ้ำหมด เก็บบ่ทัน ปีนี้คันว่าร้อนก็ร้อนคัก คันว่าเย็นก็เย็นคักพี่น้องเอ้ย อากาศเลยบ่สมดุล ปลูกผักก็บ่ค่อยได้กิน คันบ่มีฮูดบ่ได้กินซ้ำข้างนอก ปลูกบ่ได้เลย อืม คลิปนี้ก็มาเก็บ เขาเอิ้นห้ารอน แต่ว่าบ้านเฮาเขาเอิ้นอิหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้อง เนี่ยต้นเขาเป็นจั่งซี้ต้นเขาบ่มีหนามดอก แต่อีกชนิดหนึ่งอ่ะ มันจะมีหนาม ใบคือกันเนี่ย ใบคล้ายๆกันแต่มันจะเป็นลูกสีดำ ก็เอิ้นว่าเย็นแบเนาะ รสชาติเขาระดับหนึ่งเลยว่าซั่นดอก รองจากตัวนี้ เอ้ย เอ้ย ไอ้ตัวนี้รองจากเขา ฮารอนนี่รองจากเขา สรรพคุณหลาย นี่ก็สรรพคุณหลายคือกันเนาะ อ่ะ จั่งใดก็ขอจบแค่นี้เนาะ คลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บอัน อันบลูเบอร์เนาะ บลูเบอร์รี่อ่ะ พาไปเก็บบลูเบอร์รี่ คลิปนี้ก็ห้าร้อนก็จบแค่นี้เนาะพี่น้องนี่แหละ ลักษณะต้นเขา ก็ขึ้นเองเป็นธรรมชาติ รสชาติดีมาก อ่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ